แล้วปุ้นมันเดินไปไหนวะ
อยู่กับพี่ออฟปะ
สวัสดีครับ
อันไหนดีกว่าระหว่างอันนี้ กับอันนี้
กับ ก็ชอบอันนี้
เปิด อันนี้เหรอ
อืมอย่างนี้ไม่เห็นเห็นบ่อยอ่ะ
อืม
อันนี้นะ
อืม
โอเค
เฮ้ยปุ้นถามบ้างได้ปะมีสองรูปว่าไง
พี่ปูนมานี่ดิ เข้ามาในนี้เร็ว
นี่มี มีสิ่งสองรูปนี้รูปไหน
อันนี้
เลย
อันนี้อ่ะ
เมื่อกี้
แล้วทำไมมึงต้องถาม
อันนี้มันดึงดูด
อันนี้เหรอ
ตามวะ
กลับปะ
ก็สงสัยจะลงพอดีก็เลยถามอุ้ย
ไปไหนมา
โอ้ยอันนี้โคตรจะแบบ
เออโคตรจะแบบเลย
ทรงคังอ่ะ
เออ
เราอันเนี้ย เรานี้ไม่เหรอนี่ปุ้นชอบอันเนี้ย
อันนี้ทรงทรงอ่ะ
เอา <laughs> ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ อุ้ยไม่ถือไม่ถือ
สวัสดีงับ
ชินเจ้าเร็ว
ซินเจ้า
สยางสยาง
สยังแปลว่าอะไร
แต่ว่าฮันนี่ว่าที่รักในภาษา
อื ม
น่าจะอินโด こんにちは皆さん
ก็มีนะ
รู้สึกมันแบบ
นี่นี่คืออะไร
อย่างนี้ที่อยากรู้เนี่ย แล้วข้างบนที่โน้ตคืออะไร
จะบ้า
เฮ้ยกูจะส่งเสื้อให้คนละตัววะ
เขาหายไปสองชั่วโมงไม่กูไม่ขี้เกียจตอบ
เขาหลับอ่ะ
แล้วไงมันไม่น่าแปลกว่าสองชั่วโมงเอง
เอง
แต่กูก็เสร็จอ่ะสองชั่วโมงอ่ะ หมายถึงกินข้าวไง
เนี่ยมานั่งดิรอให้เขาเปิดตรงนั้นนะกันว่า
อืม
อยากให้เขาเปิดตรงนั้น
ลงรูปแล้วไปไลฟ์หน่อยสิ
ลงรูปแล้วนะครับไปไลฟ์หน่อยสิ
นี่พูดในไลฟ์ ไปไลฟ์ให้หน่อยสิเปิดอ๋อเขาไลฟ์อยู่
ไปไลฟ์ให้หน่อยสิ
สรุปรูปไหนเป็นปก
ครับพี่ครับผมเอา
ของกูใช้รูปแต๋ว
โอ้โห
หก หกโลแล้วก็
อ๋อมันต้องต้องดูโพสด้วยเหรอ
up เป็น special ครับแล้วก็
ขอโทษครับ
หกโล up เป็น
เพิ่ม
up เป็น lobster bomb นะคะ
เอ๊ะ ใช่ครับแล้วก
เพิ่มทามาโกะเปลี่ยนเป็นอะโวคาโดทัฟเฟิ
็
รูปฟิล์ม trainee ไม่หมดเลยที่คุณถ่าย
ลไหมคะ
มาโกออ
จริงเหรอส่งมาดิส่งมา
ใช่ครับเอาไว้ทัฟเฟิลครับแล้วก็เอาเอาอูนิเพิ่มอีกอันหนึ่งอันครับ
คือพี่กันกินบ่อยจริงอ่ะพี่กันไม่ต้องดูเลย
ผมสั่งแบบแยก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 ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะสั่งเป็น à la carte ก็ได้ค่ะ
ได้
โอเค มึงกินแบบไหนนะอันนี้เหรอ
ตอนเมนูไหน
การกินหกแล้วก็เพิ่มอูนิแล้วก็เป็นอัปเกรด อัปเกรดพวกนี้ วิวเอาไหม
ถ้าไม่กินดิบ
โฟโรสนี่คือมาเป็นแบบแยกๆเป็น
อ๋อ
ถ้าไม่กินดิบต้องกินแหละ
ใช่ค่ะโปโลเขาจะเสิร์ฟทั้งหมดสี่โลเลย
พี่ครับถ้าสมมติว่าน้องไม่กินดิบแต่ว่าเป็น
อาบุริให้ได้อะ
burn burn ได้
ได้
ก็ burn ได้หมดเลยถ้าไหนดิบ
เดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพครับ
โอเค
ผมเอาอันนี้ แต่ไม่ใส่วาซาบิเลยนะครับ ทุกอันของผม
เอาเป็นโฮตาเตะ
โฮตาเตะครับโบตันเอบิครับ
แล้วก็โบตัน
blue crab ครับ
อ๋อสั่งเป็นแยกแยก
แยกๆก็ได้
แยกแยกๆดีกว่าหรือว่า
อูนิน่ากินไหมครับ
แล้วแต่แต่พี่กันกินทั้งหมด
วันนี้
อูนิเป็นมูราสกิ
ก็ได้อยู่เนาะเอาเอาอูนิได้ครับกี่กี่อันละครับของผม
สี่โลแล้ว
หนึ่ง
เป็นโรก็หนึ่งชิ้นใช่ไหม
สอง สี่
แต่ให้อีกก็ได้เป็นเซตเนี้ยก็เซตนี้แล้วก็อัปเกรดเซตแล้วก็ให้เขาทำได้เ
โฟโร
เป็น
ห็นว่าเนี่ยประมาณอันนี้กำลังอิ่ม
อันนี้อร่อยเหรอ
เสิร์ฟไม่ทันอะถ้าเสิร์ฟประมาณใช้เวลาไม่เกินสามวันแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าทานได้
ฮัลโหล
ซากุระนี่ข้างในเป็น
ทานแบบ
อยู่หน้าร้านเลยอ่ะมึงอยู่ไหน
อะไรล่ะครับ
อันนี้จะไม่มีอันนี้เฉพาะจะมีเฉพาะสาขา
ก็คือแบบเดินเข้ามาในร้านนิดนึงคือ
อ๋อโอเค เอานี้ก็ได้โฟโร
คือนั่งอยู่ ริมประตูทางเข้า
โรเปลี่ยนทามาโกะ
เออแต่ว่ายังไม่เริ่มนะแค่แบบมานั่งรอรอคิว
ของผมไม่เปลี่ยนอะไรเอาตามตาม
อืม ขอบคุณครับสำหรับ
คาโนริ
เออลิฟต์นะครับ
เออ คุณนางิเหรอครับ
คุณไม่มี
อูนางิน้องปลาไหล
เป็นเป็นอานาโกะ
หน้าร้านดอกไม้อ่ะ
อ๋ออานาโกะ
อานา
อุ้ยหน้าบุ๊กก็เล็กเหมือนกันนะเนี่ย
ได้ครับ ครับ
เสื้อผม
ห้าละพอก่อนไหม
ลอง
ถ้ามีอันไหน
ทานข้าวก่อนก็ได้ถ้าไม่อิ่ม
อุ้ยขอบคุณครับ
ได้ครับ
โอลา
มาแล้วพี่กันมาแล้ว
ไหน
มาแล้วออกไลฟ์แล้วมึง
ทุกคนไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วนะครับบ๊ายบาย